ในละครเกมรักปาฏิหาริย์คุณผู้ชมจะได้อมยิ้มไปกับความน่ารักของคู่ท็อปจรณกับนาน่าศวรรยา ที่จะมาเบรกอารมณ์ดราม่าคู่ของฟิล์มธนภัทรกับมินพิชยา อย่างเบื้องหลังฉากนี้ที่สาวนาน่าวีนหนุ่มท็อปเพราะทำให้ส้นรองเท้าคู่แพงแสนรักหักต่อหน้าต่อตา ซึ่งไม่ว่าพี่เหมียวปวันรัตน์ผู้กำกับของเรื่องจะให้กรี๊ดอีกสักกี่ครั้ง พลังเสียงของนาน่าก็ไม่มีลดไม่มีแผ่วสั่นสะเทือนไปทั้งกองเลยล่ะค่ะ
ระวัง
สะดุ้งเลย ตกใจพี่อึกจริงๆนะ
จริงเหรอ
เออพี่อึกแบบเวละในใจก็แบบเวละ
มันช่วย
เสียงกรี๊ดเธอแบบสะเทือนไปหมดทุกคน
ถ้าเกิดว่าคุณจะดึงและส้นหักแบบนี้ฉันก็ทำได้วันหลังคุณไม่ต้องมาเสนอตัวช่วยเลยนะเสนอ
คราวนี้ก็เดินได้แล้วครับ
คุณเป็นบ้าเหรอ ปล่อยแก ไอ้บ้า ใจเย็น
อันนี้เป็นการช่วยเหลือครับ
เออ
ไม่ได้ตั้งใจครับ
ช่วยเหลือ ทุกซีนที่เข้าเจอกันคือกัดกันทุกซีนค่ะ
ใช่ฮะ ก็จะเป็นซีนประมาณเนี้ยเนาะ
ใช่แบบนี้เลย
แต่แต่เราไม่ได้กัดกันด้วยความตั้งใจนะ ผมว่าสนุกนะ มันมันก็เป็นอีกอีกมูดหนึ่งของละครเรื่องนี้เนาะ
ใช่มันเป็นมันเป็น
เออ
comedy ค่ะ
ติดตามความน่ารักของคู่นนท์กับอลิสาที่กัดกันนิดๆ กุ๊กกิ๊กกันหน่อยๆ ในละครเกมรักปาฏิหาริย์ทุกวันจันทร์อังคารเวลาสองทุ่มครึ่งค่ะ